แบบไหนคะ
อ่าถ้าจะคืนสินค้านี่คืนยังไงอะ
ถ้าคุณลูกค้าจะคืนสินค้านะคะ อีกประมาณสองสามวันนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะไปรับสินค้าอยู่ที่หน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะคะ
แล้วเราได้เงินคืนเต็มจำนวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อแล้วถ้าถ้าเลือกกรณีที่หนึ่งอะ
อ๋อกรณีที่หนึ่งใช้สินค้าต่อเลยค่ะ แล้วทางเราจะทำการชดเชยคืนเงินให้กับคุณลูกค้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาสินค้า
อ่าแล้วจะเอาเงินคืนยังไงคะ
อ่าคุณลูกค้าเลือกกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองคะ
ยังไม่ตอบอ่ะคุณต้องอธิบายก่อนว่าถ้าเลือกกรณีที่หนึ่งคุณจะเอาเงินมาคืนฉันยังไง
อ่าทางเราจะคืนอ่าชดเชยคืนให้กับคุณลูกค้าวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ
โดยการ
อ่าไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามี ไอ ดี ไลน์ใส่บัญชีของทางเราไหมคะ
โอ้ไม่กล้าใส่อ่ะกลัวคุณเป็นมิจฉาชีพอ่ะ
อ๋อถ้าคุณลูกค้าไม่กลัวอ่าถ้าคุณลูกค้ากลัวไม่กล้าก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้มันก็สิทธิ์ของคุณลูกค้านะ ทางเราไม่บังคับไม่บีบอะไร
อ่าถ้างั้นเลือกวิธีที่สอง
คืนสินค้า
อ่าคืนสินค้าใช่ค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าคืนสินค้านะคะ อีกสองสามวันจะมีพนักงานขนส่งไปรับที่หน้าบ้านของคุณลูกค้า แต่ทางเราจะทำการชดเชย ลูกค้าวันนี้
จะมีพนักงานมารับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเอาเงินให้
อ่าทาง ทางเราจะทำการชดเชยลูกค้าวันนี้ค่ะเราจะไปรับอ่าที่หลังนะคะ
อะอะไรนะคะเมื่อกี้สัญญาณไม่ฟังไม่ชัดเลย
ทางเราจะไปอ่า รับสินค้าอีกสองสามวัน แต่ว่าทางเราจะทำการชดเชยให้กับคุณลูกค้าวันนี้ตอนนี้เลยนะคะ แล้วสินค้าทางเราจะไปรับทีหลังนะคะ
จะทำการชดเชยให้กับดิฉันตอนนี้เลยโดยที่
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามี ไอ ดี ไลน์ฝ่ายบัญชีของทางเราไหมคะ
อ่าไม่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 เอาค่ะไม่ชอบมันไม่ปลอดภัยเอางี้ถ้าคุณจะมาเอาสินค้าคุณก็เอาเงินสดมาให้หน้าบ้านอย่างนี้แฟร์กว่า
เอาได้ค่ะได้ค่ะได้แต่คุณลูกค้าเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าจะอ่าสะดวกแบบนั้นได้ค่ะ
อ่า อ่า ถ้างั้นคุณจะมาเมื่อไหร่ดิฉันจะได้จด
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะอ่าคุณลูกค้าเตรียมมาไว้เลยนะคะ อีกสองสามวันนะคะนี่ก็อ่า
ไม่ไม่คุณต้องระบุวันที่แน่นอนค่ะเพราะว่าดิฉันทำงานคุณระบุมาเลยว่าคุณจะมาวันไหนวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้าคุณระบุมาเวลาด้วย
ค่ะ ถ้าถ้าพนักงานของเรานะคะ ถ้าพนักงานของเราจะไปรับสินค้าซึ่งอ่าของคุณลูกค้า พนักงานของเราจะแจ้งอ่าให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าจะแจ้งโดยยังไงคะจะโทรมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคุณก็เตรียมเงินสดมาเงินมาของถึงจะไปค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องเงินนะคะ
อ่ะจบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ